สวัสดีแม่เอาบางคนปฏิซิมนะคะปลูกเองปรุงเองวันนี้ขแม่ก็คือมีเมนูคุกกี้เนยสดเอามาฝากเพื่อนๆเนาะจะบอกว่าอร่อยมากสามารถเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพได้เลยแล้วก็จะบอกว่าเมนูนี้จะไปอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ขแม่จะทำขึ้นมานั่นเองซึ่งในคอร์สออนไลน์ก็จะมีอย่างน้อยประมาณหกรสชาติเนาะหกรสชาติก็คือจะมีรสอะไรบ้างมีงาดำมีโอริโอมีชาเขียวมีโกโก้มีกาแฟแล้วก็รสธรรมดาที่แม่จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆในวันนี้นั่นเองลองทำดูก่อนว่าอร่อยอย่างที่แม่บอกไหมเนาะเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นทำการฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจปลูกเองปรุงเองอะควาโพนิกไปดูอนุภาพเก็บตกสวยๆรวมถึงเมนูย้อนหลังกันได้ถ้าพร้อมแล้วอยากให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบเนาะเพราะว่าจะได้ทำได้แล้วก็ของจะได้ไม่เสียด้วยเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ สำหรับเนยสดเนาะแนะนำให้เพื่อนๆเอาออกมาจากตู้เย็นก่อนใช้งาน ยี่สิบ นาทีต้องเอาเป็นเนยสดนิ่มๆแบบนี้เนาะแต่ว่าอย่าให้เขาละลายเป็นน้ำมันนะเราก็จะมาตีเนยสดให้เขาได้แตกตัวแล้วก็อ่อนตัวลงนั่นเองค่ะเนาะสำหรับเมนูนี้ถ้าเราทำกินเองหรืออะไรเงี้ยสามารถใช้เป็นแค่ตะกร้อมือได้เลยนะอย่างแม่ก็คืออ่ามีเครื่องตีมือก็จะมาช่วยแค่นั้นเนาะนี่ค่ะเขาก็จะแตกตัวได้ดีแบบนี้ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำตาลไอซิ่งเนาะเอาคลุ้งขออภัยเพื่อนๆเนาะแม่ก็คือใช้ใบพายตะล่อมเขาไปก่อนก่อนที่จะมาใช้เครื่องตีมือตีนั่นเองเผื่อเพื่อนๆท่านไหนมีคำถาม ไม่ใช้น้ำตาลไอซิ่งใช้เป็นน้ำตาลธรรมดาได้ไหมใช้แทนได้เนาะแต่ต้องเป็นน้ำตาลทรายที่เขามีความละเอียดเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะตอนนี้เริ่มเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะมาตีด้วยสปีดต่ำต่ออีกสามนาทีให้เนยเขามีการขึ้นฟูได้เล็กน้อยอ่ามารอดูกันค่ะ แม่ก็คือจะเอาประมาณนี้อ่าปิดเครื่องไปเลยสังเกตว่านี่ค่ะ เขาจะมีการขึ้นฟูนะแล้วก็ butter หรือว่าเนยสดก็จะเนียนขึ้นสีก็จะอ่อนตัวลงนะเราจะไม่ใช้เครื่องตีมือแล้วต่อไปก็คือเราจะใช้แค่ใบพายเนาะมาปาดขอบอ่างกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่แป้งเนาะ เราจะมาร่อนแป้งนั่นเอง ทีนี้เผื่อเพื่อนๆเนาะดูความเนียนของเนยก่อน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่จะร่อนแป้งรอก็ได้เช่นกันเนาะ ส่วนประกอบของแป้งในวันนี้แม่ใช้เป็นแป้งเค้ก แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ แล้วก็ร่อนรวมกันไปเลยนะ ถ้าเราทำคุกกี้เนาะจะไม่ร่อนแป้งก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้ร่อนดีกว่า เพราะว่าจะช่วยกรองสิ่งสกปรกหรือว่าพวกแมลงได้ด้วยเนาะ เราก็จะมาคนเนาะ คนแป้งด้วยความเบามือแค่นั้น แล้วก็เราจะไม่คนนานเหมือนเดิมเนาะ เวลาเราทำคุกกี้ เราจะคนแค่พอให้เขาเข้ากัน ถ้าเราคนแป้งนานเนาะ เนื้อคุกกี้เขาจะแน่นได้ นี่ค่ะ มารอดูกันนะว่าแค่ไหนถึงจะพอ แบบนี้ก็คือเป็นอันใช้ได้เนาะเพื่อนๆ แล้วก็ปาดดูว่าแป้งเนียนเข้ากันดีแล้วหรือยัง แล้วก็สังเกตว่านี่ค่ะ เนาะ ความเหนียวของแป้งจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเทใส่ถุงเนาะ ให้เพื่อนๆดูว่าหัวบีบของแขมเนาะ อยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ แฉกนั่นเอง อ่า ใส่ถุงบีบลงไปแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตักแป้งใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำเบิ้ลเป็นสองเท่าอะไรเงี้ยเนาะ อย่าพยายามตักแป้งใส่เยอะ เพราะว่าไม่งั้นเวลาเราบีบเนาะ เนยจะละลายได้ สำหรับสูตรในวันนี้ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นเนยจืดเนาะ ให้เติมเกลือได้ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ แม่ก็คือจะมาอัดอากาศแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นบีบกันเลยนะ นี่เลย พร้อมบีบค่ะ ลักษณะการบีบเนาะ วันนี้ก็คือจะบีบอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั้น นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวจะมาตกแต่งเขาด้วยช็อกชิพ อันนี้เป็น ออปชั่นเสริม ไม่มีก็คือไม่เป็นไรเนาะ จากนั้นก็คือเอาไปเข้าตู้เย็นเนาะ ช่องธรรมดา สิบ นาทีก่อนอบนะ อย่าลืมเนาะ วอร์มเตาอบก่อน อุณหภูมิที่ใช้วันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แม่อบอยู่ที่ สี่สิบ นาที อันนี้ก็คือเอาออกมาจากเตาอบแล้วนั่นเอง กรุ่นๆจากเตาเลย อ่ะ เดี๋ยวจะมาดูด้านหลังของเขา เนี่ยค่ะ สุกดีประมาณนี้เลย เนาะ ถ้าต้องการเอาสีเข้มสามารถอบต่อได้เนาะ หรือไม่ก็คือเร่งไฟ อบต่อเพิ่มได้ สองถึงสาม นาที แม่ก็คือจะมาพักให้เขาเย็นตัวเนาะ บนตะแกรงนั่นเองนี่ค่ะ น่ากินมาก เนาะ ดอกไม้เป็นชั้นๆเลย เดี๋ยวจะมาบีให้เพื่อนๆได้ดูเนื้อสัมผัสด้านในของเขานี่เนาะ อันนี้ไม่ต้องใส่เอาช็อกชิพก็ได้เนาะ ด้านหลังนี่เลย สุกดีได้แบบนี้สุกทั่วถึง อ่า มาดูกันค่ะ นี่เลย เนื้อสัมผัสด้านในของเขากรอบอร่อยมาก คือสัมผัสแบบเบามาก อ่า มาชิมกัน
อืม อร่อยมากอ่ะ เนื้อสัมผัสแบบ กรอบเบาอ่ะ แล้วก็ แตกหักง่ายเพราะว่าเขาจะกรอบมาก อืม ว่าอร่อยมากคือไม่เคยกินคุกกี้ไหนที่แบบอร่อยขนาดนี้มาก่อนนะ อันนี้คือ confirm เลยนะ <laughs> แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเนาะแม่ก็คือมีคอร์สออนไลน์นั่นเองเป็นคอร์สคุกกี้เนยสดลายดอกไม้แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวแม่ก็คือเพิ่มเติมให้อีกเนาะให้ไปถึงแปดรสชาติณตอนนี้ก็คือมีแล้วห้ารสชาติเนาะก็คือรสชาติเขียวรสโกโก้รสกาแฟ รสเนยสดธรรมดารสงาดำแล้วก็รสโอริโอเดี๋ยวแม่จะมาเพิ่มเติมให้อีกสามรสชาติในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะทักมาได้ใต้คลิปนี้หรือไม่ก็คือ inbox ไปได้ที่เพจปลูกเองปรุงเองอะควาโพนิกกับแม่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เอาไม่สะดวกเนาะนี่เลย เอารสเดียวนี่แหละคือจะเป็นเนยสดธรรมดานั่นเองถ้าชอบคลิปนี้ของคุณแม่ฝากกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันกับแม่คลิปหน้าสวัสดีด้วยค่ะ บาย